กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะคุณจักรจันทร์อคัมศิริกันหน่อย
หมดสัญญากับช่อง7ไปสักพักแล้ว
หมดแล้วนะคะแต่ว่ามีข่าวมาคุณแม่เจ้าตัวเนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ถูกเอาชื่อเอาตัวเองไปแอบอ้างเนื่องจากว่ากระแสข่าวเนี่ยมีมาว่าแบบนี้มีการแข่งขันกินชิงเงิน2 ล้านบาทแล้วก็เอาชื่อคุณจักรจันทร์เนี่ยไปเรียกค่ามัดจำเก็บเงิน กับผู้ประกอบการที่เขามาออกบูธอ่ะ
ฮะ
ซึ่งข่าวนี้เองเนี่ยนะคะทำให้คุณจักรจันทร์ตกใจมากเพราะว่าเหมือนกับว่าค่าตัวที่มันเกิดขึ้นการเก็บค่ามัดจำอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกับว่าในกระแสข่าวที่มีเนี่ยเหมือนกับเป็นการเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง
ฮะ
คุณจักรจันทร์ตกใจค่ะเลยรีบไปแก้ข่าวนี้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้รับมาให้ติดต่องานร่วมงานอะไรแบบนี้ทั้งสิ้นนะคะเขาก็เลยบอกว่าเขาเพิ่งทราบเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยมีการลงบันทึกประจำวันกันไว้แล้วเขาเองอ่ะประกาศให้ทราบเลยนะให้เช็คข้อเท็จจริงกันก่อนที่จะโอนเงินคือทุกคนเนี่ยทำมาหากินแล้วเข้าใจแหละแต่ว่าอย่าทำร้ายกันเลยดีกว่า
ฮะ ฮะ นะฮะ อ่ะ
22 กุมภา
มาที่เกรซนะฮะน้องเกรซอดีตแฟนหนุ่มอดีตแฟนสาวของน้องพอสรันนะครับโพสต์เดือดอีกครั้งนะฮะหลังโซเชียลนะฮะทำไมอ่ะลงโซเชียลไม่ใช่หลังโซเชียลลงโซเชียลเกิดอะไรขึ้นใครไปวุ่นวายอะไรกับเธออีก
ค่ะ ใช่ ทำไม คุณแม่ตัวมันเล็กใช่ไหมคุณแม่อ่านผิดน่ะฮะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้ทีมงานแก้ลายมือ
ทำไมอ่ะอดีตแฟนพอสรันไง
<laughs> ใช
โพสต์เดือดลงโซเชียลอีกครั้ง
่ ใช่ค่ะสำหรับคุณเกรซชลิตานะเขาจะโพสต์ว่ายังไงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูดีกว่านะคือตอนนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าเขาได้เลิกลากันไปแล้วคุณพอสเนี่ยเขาก็ไปเปิดตัวหวานใจคนใหม่คุณพิมพ์ดาวก็คือไม่ใช่คุณดาวพิมพ์ทองคุณดาวก็สวยนะ
อ๋อดาวพิมพ์ทอง อ๋อคนนี้เหรอคนนี้เกรซสวยใช่
แต่ว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเกรซเนี่ยเขาจะเปลี่ยวเฉานะเหมือนกับว่าเขาก็ได้รับดอกไม้จากคนบางคนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
แต่ว่าล่าสุดดูเหมือนเรื่องราวจะไม่จบคุณแม่คุณเกรซเนี่ยเขาได้ออกมาโพสต์ภาพแล้วก็มีข้อความที่เขียนไว้ประมาณว่าคนที่ไม่รู้จริงแล้วก็พูดเขียนอะไรแบบคนที่ไม่รู้เลยเนี่ยเขาไม่ว่า
ฮะ ฮะ
ห้ามความคิดคนไม่ได้แต่ว่าคนที่รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองทำอะไรแล้วพูดให้คนอื่นเสียหายแทนเนี่ยแหมสักหน่อยไหมสักหน่อยไหมคือแบบว่าเจอกันหน่อยไหมอะไรอย่างนี้แคปชั่นที่คุณเกสเขียนใต้ภาพเนี่ยนะคะมีแฮชแท็กย้ำด้วยว่าก็ยังเจ็บคออยู่ไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นก็ช่วยให้เกียรติตัวเองหน่อยมันตลกบีบมือหุ้ยคนเข้ามาให้กำลังใจคุณเกสกันนะคะแล้วบางคนก็สงสัยว่าคุณเกสเนี่ยเขาหมายถึงใครโพสต์แซ่บๆแบบนี้ปกติคุณเกสเขาก็ไม่ค่อยโพสอะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะ
อ่าฮะ อ่า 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 ใช่ฮะนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะฮะ เขาบอกว่าหลังจากที่โดนคดีไป
คุณแม่อ่านไม่ออกจริงๆใช่ไหม
นะฮะโดนคดีไป28ล้านนะฮะเอมมี่แม็กซิมเอมมี่อมรวรรณนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ก็หันมาทำขนมขายแล้วนะฮะเพื่อหาเงินใช้หนี้
ตัวเล็ก ค่ะ ใช่แชร์ออนไลน์ ใช่ นี่28 ล้านทำขนมขาย
เล่นแชร์
แชร์ออนไลน์ที่โดนโกงไปแล้วเจ้าตัวเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ออกมาพูดว่าไม่ได้โกงแล้วก็พร้อมที่จะสู้ตอนนี้ล่าสุด
อืม อืม
IG ส่วนตัวของคุณเอมมี่ค่ะเขาโพสต์คลิปที่นั่งทำทองม้วน
อ๋อ
เขาเนี่ยบอกเลยนะว่าประมาณ ตีสี่ครึ่งนะสุดยอดแม่ค้าใส่ใจสู้ลูกค้าก็คือแบบทำเพื่อลูกค้าสุดฤทธิ์อะนั่งทำขนมส่งให้ลูกค้ารับไปขายที่หัวหินเขาง่วงนะแต่เพื่อลูกค้าที่รอขนมเขาก็ต้องทำ
อ๋อ หนูต้องขับรถไปซื้อไหมหัวหินบ้านหนูอะ
ไม่เขารับไปขายที่หัวหิน
อ๋อไม่หนูตัวหนูเองอะ
ไว้ก็คงอย่างนั้นมั้ง
ขับรถไปซื้อหัวหินแล้วกลับมากินกรุงเทพ
เขาบอกว่าล้มแล้วต้องลุกนะคะ
เออ
single mom ตัวเขาก็สู้นั่นแหละแรงแต่ไม่เลว
เออ
เขาโพสต์ภาพด้วยเป็นภาพกับคุณแมนการินค่ะ
ค่ะ แมนมาช่วยเหรอ
ใช่ก็คือซาบซึ้งใจเป็นลูกค้าที่มาอุดหนุน
อ๋อ
คือเขามองหน้าผู้ชายคนนี้คุณแมนการินเนี่ยคือรู้จักกันมาหลายปีแล้วล่ะเขาก็เลยกล้าพูดว่าคนนี้น่ารัก
ฮะ เออ
ไม่ใช่แค่สั่งขนมกับคุณเอมมี่เท่านั้นนะที่ผ่านมาเนี่ยคือคอยให้กำลังใจไม่ให้ขาดอยู่ตลอดเลยเป็นพี่ชายที่ไม่เคยซ้ำเติมว่าอย่างนั้นแหละข่าวแย่ๆอะไรมาแค่ไหนเนี่ยมีคนคอยให้กำลังใจตลอด
เออ ฮะ โอ้แมนเขาเป็นคน nice อยู่แล้วเขาเป็นคนน่ารักน้องแมนเนี่ยเขาเป็นคนให้กำลังใจคนนะฮะเขาไม่เคยว่าใครอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เขาเป็นคนน่ารักพี่เต๋ารู้จักเขามานานแล้วแมนการิน
คุณแม่เคยไปดูเบอร์กับเขาไหม
ไม่เคยไม่เอา
เอ้าทำไมฮะ
<laughs> กลัว
คุณแม่ไม่เชื่อเรื่องดวงเหรอ
เขาเคยดูให้ฉันนานมากสมัยเขายังไม่ดัง
ดูเบอร์
เขาบอกว่าเบอร์เนี้ยมันจะดีช่วงแรกแล้วต่อไปมันจะไม่ดี ฉันก็เลยแบบ แมนฉันก็เห็นแกเดินอยู่แถวตะวันนาเนี่ยหาเบอร์อยู่เนี่ย
แล้วคุณแม่เปลี่ยนเบอร์ยัง
สมัยแรกๆยุคแรกๆเลยนะ ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน
หรอ ไม่คือที่บอกว่าไม่ดีเพราะว่าไปมีกระแสทะเลาะกับคนอื่นหรือเปล่า <laughs> ล้อเล่น
ไม่เกี่ยวไม่ใช่แมนเขาดูให้นักข่าวฟรีเขาดูให้ฟรี
ค่ะ อ๋อ
เจอกัน ฉันก็จะแซวเขาก็จะแซวฉันตลอด
เฮ้ยล่าสุดหนูดูเขาไปออกรายการหนึ่งนะคะเขาก็เบอร์เนี่ยเขาก็บอกเนี่ยแหละว่าเลขนี้มันติดกับเลขนี้หมายความว่ายังไงอะไรเงี้ยอุ้ยตอนนี้ดังแล้วไงเกี่ยวกับเรื่องเบอร์
อืม เออ เขาก็เคยดังมาแล้วแต่ตอนนี้เขาเงียบไปแล้ว นะฮะไปสิไปเปลี่ยนเบอร์เขา100,000ไปสิ
พักก่อน เอาตังค์100,000 ไปทำอย่างอื่น
มาซาร่าเอาไหมลูก เปลี่ยนเบอร์100,000
ทั้งคือเบอร์หนึ่ง
ไม่เบอร์บัญชี
ไม่ใช่คนละเบอร์คุณแม่
นะฮะ
อ่ะ
อาพลอยไพลินผู้สมัครสสคนนี้กำลังดังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่เขาบอกยันนะฮะไม่ใช่ sideline นะฮะเตรียมผลักดันนะฮะอาชีพพริตตี้เนี่ยให้เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก
ไว้ ก็ถ้าพูดถึงคุณพลอยไพลินมาเนี่ย <laughs> เจ็บคอเลยนะคุณพลอยไพลินค่ะเขาเหมือนกับเคยทำอาชีพนี้มาก่อนไงเขาก็เลยอยากจะผลักดัน
ฮะ
พลอยไพรินรัตนเสถียรค่ะเขาลงสมัครสสที่มหาสารคามพรรคพลังท้องถิ่นไทยใครอยากจะเลือกก็เลือกนะคะปีนี้หลายคนก็เลยมองว่าเหมือนกับเอ๊ะคนนี้ไม่เหมาะสมที่จะมาลงสมัครหรือเปล่า
คือเขาเคยถ่ายเซ็กซี่มาก่อนเนาะ
เขาเคยถ่ายใช่แล้วอย่างเมื่อวานเนี้ยมันมีเว็บไซต์หนึ่งเนี่ย
เออ <laughs> เหมือนเด็กเลยดูดิ
เขาเผย
เออ
แต่นางสวยนะคือเขาเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกเสียใจนะคะตอนเนี้ยคือเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยฮึดมีแรงฮึดผลักดันตัวเองมากขึ้นให้มาทำในจุดนี้
เออ ฮะฮะ อืม
เพราะว่าทางพรรคเนี่ยก็ให้โอกาสเขาด้วยแล้วตัวเขาก็รู้สึกว่าอ่ะจะทำให้เห็นว่า
นี่ไง เวลาน้องนี่ไงเวลาหาเสียงต้องแต่งอย่างนี้
สุดฤทธิ์ คุณแม่ไม่ได้ค่ะต้องใส่แบบเมื่อกี้มีชุดแบบคลุมเต็มที่ใส่ชนิดไม่ได้นะเดี๋ยวคนแบบตกใจ
อ่า อ่า อ่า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 
เขาเนี่ยจะทำให้เห็นว่าอาชีพที่เขาเคยทำมามันไม่ได้น่ารังเกียจแล้วก็ไม่ได้ส่งผลแบบทางลบต่อสังคมอ่ะอาชีพของเขาเป็นอาชีพที่สุจริตยิ่งกระแสที่มองในทางลบเนี่ยนะเขายิ่งผลักดันให้ก้าวมาในจุดนี้ขึ้น
อ่า ค่ะ
อาชีพของเขาต้องมีไหวพริบแก้ปัญหาความสามารถรับแรงกดดันการทำงานได้ค่อนข้างสูง
ฮะ เออ ฮะ
ส่วนงานด้านลบคนที่มองว่าเหมือน sideline เนี่ยเขาบอกไม่ใช่แน่นอนแล้วเขาเนี่ย
อ๋อ
มาตรการเขานะคะคือเขาอยากจะผลักดันอาชีพพริตตี้ให้อยู่ในทะเบียนอาชีพ
อ๋อเหรอคะ อืม
คนก็เลยมาคอมเมนต์กันว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยโฟกัสเกี่ยวกับคนจนก่อนไหมหนู
คนจนก่อนนะลูกนะคนจนไม่มีจะกินคน
อืม
หนุ่มสาวออฟฟิศตกงานกันยังไม่มีงานทำเอาปัญหาปากท้องก่อนลูกนะคะพริตตี้รวยพริตตี้
อืม อืม เขาก็บอกว่ามันไม่ได้ต่างจากอาชีพต่างๆคุณแม่
ไม่พริตตี้รวยเมื่อก่อนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วแหละ
ตอนนี้ก็รวย
ตอนนี้ลมจะเยอะ
จริงเหรอ
ค่าตัวเดี๋ยวนี้พริตตี้ไม่เหมือนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะ
ทำไมมันต่างกันยังไง
โอ้เมื่อก่อนนี่เขาวิ่งกันเป็นแสน เขาเดินกันเป็นเขาดูเขาไปงานนู้นงานนี้ได้กันเป็นแสน
แล้วเดี๋ยวนี้
หลักหมื่น
บางทีก็หลักพันนะคุณแม่
แล้วเด็กก็เดี๋ยวนี้ทุกคนก็อยากเป็นพริตตี้หมดอ่ะ
อืม
ถามเด็กรุ่นใหม่อยากเป็นอะไรอยากเป็นพริตตี้
มันทำงานแล้วได้เงินเลยได้เงินไว
ไม่บางที่ก็ไม่ได้เงินเลย
ก็รอ
เออนั่นแหละก็มันเป็นก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่สุจริตนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่มันผ่านยุคเฟื่องฟูมาแล้วไง
อืม ค่ะ อืม
มันผ่านยุคเฟื่องฟูน้องเขาน่าจะอยู่ในยุคที่อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ฮะ
20 กว่าเปล่า
ไม่เท่าไหร่อ่ะยังสาวอยู่อ่ะ
เออนะฮะเขาคงจะไม่ได้อยู่ในยุคที่เฟื่องฟูเพราะว่าพริตตี้ที่อยู่ในยุคเฟื่องฟูต้องใครรู้ป่ะ
อืม ใคร
นกยลดาโคมกอง
อือหือ เฟื่องฟูเลยคือรับตลอด
คือเป็นพริตตี้ในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ต้อง
ค่ะ
present รถ
อืม
แล้วก็ต้องรู้เรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆแล้วก็ต้องอธิบายให้กับลูกค้าได้เข้าใจ
เสมือนเป็นพิธีกรเป็นคนที่คอยพูด
ถูกต้องเป็นพิธีกรด้วยเป็นเซลล์ด้วย
เดี๋ยวนี้เห็นน้อยมากคุณแม่
เซลล์หมายความว่าเวลาลูกค้าถามอะไรเนี่ยจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับรถยนต์ได้
บางคนมายืนเฉยๆอ่ะ
ไอ้ยืนเฉยๆมันจะไม่บางไอ้พริตตี้พวกนั้นก็จะเป็นพริตตี้สวยงาม
เดี๋ยวนี้ อ๋อ
แล้วมันก็จะมีพริตตี้อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นพริตตี้ที่ต้องอธิบายอันนี้ค่าตัวจะต้องสวยด้วย
อืม อืม
เซ็กซี่ด้วยและต้องมีสมองแล้วก็ฉลาดด้วย
อืม อืมแล้วพริตตี้ทุกคนนี่คือต้องอัพหน้าอกทุกคนไหมคุณแม่
บางคน
บางคนเอ้ยแสดงว่าหนูไปเป็นได้สิ
หนูอายุเท่าไหร่แล้วพริตตี้
<laughs> ก็ 20 โต
หนูเป็นไม่ได้หรอกเพราะแต่หนูเป็นหนูไปเจอมาสคาร่าเลย
ๆไม่
อ้าวเขาอยู่เดินงานไบถงไบเทคงานเมืองทองนี่พริตตี้รถนะ
เอาเหรอ
เออ
รถอะไรคะ
อีก10 ล้อ
<laughs> อ้าวคุณผู้ชมนะ
อ้าว 10 ล้อมันใหญ่ไหมอ่ะ
ก็ใหญ่
เอาพริตตี้ตัวเล็กๆไปยืนจะเห็นไหมล่ะ
ไม่เห็นต้องคนนี้
มันต้องเอาตัวใหญ่ไปยืน แล้วเวลาแล้วคนมุงนะลูกค้ามุงใหญ่เลยนะโอ
เออ้
แต่ไม่มีใครกล้าขอถ่ายรูป
เออเศร้าเนาะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้พักเบรกนะคุณแม่
เบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้า
โอ้ ค่ะ
เลื่อนคาง หรืออะไรเนี่ย
เลื่อนค้างเลื่อนค้าง
มันได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
อ่ะเดี๋ยวจะมาชมกันเบรกหน้าช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ